ค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้นะคะเฟย์ก็จะมากับการรีวิวสกุชชี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเฟย์ก็จะมากับการรีวิวเป็น uniwhale นี่เลย สำหรับตัวนี้นะคะก็เฟย์นะคะก็ได้ทำร่วมกับ Creamy Candy ค่ะ
ก็เรามาเกริ่นกันก่อนเลยดีกว่านะคะว่าทำไมเจ้าตัวนี้เนี่ยถึงชื่อว่า uniwhale นะคะ ก็คือสำหรับเจ้าปลาวาฬตัวนี้นะคะ มันมีเขานะคะ แล้วก็เขาของมันนะคะเป็นสีรุ้งด้วยนะคะ คือบอกก่อนเลยว่าสีรุ้งของเขาเนี่ยแบบไม่ธรรมดานะคะเขามันนะคือ uniwhale เนี่ยเกิดจากการที่เอาคำว่ายูนิคอร์นกับปลาโลมาหรือไม่ใช่กับปลาวาฬนะคะที่เป็นคำว่า whale เนี่ยมาผสมกันนะคะ กลายเป็น uniwhale ค่ะเพราะว่าปลาวาฬปกตินะคะ มันไม่มีเขาค่ะ และเขาอันนี้นะคะ ก็ทำเป็นเขาจากยูนิคอร์นค่ะ ก็เลยเกิดจากคำว่า uni กับ whale มาผสมกันเลยกลายเป็น uniwhale มันก็คือปลาวาฬยูนิคอร์นนั่นเองเย้เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดให้เก็บรายละเอียดกันเลยนี่ ตรงนี้นะคะจะเป็นโลโก้ของ Creamy Candy คูณโลโก้ Toysboxshop และโลโก้เฟซนั่นเองนะคะ ส่วนข้างหลังจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ อันนี้จะเป็น IG นะคะ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูกันเลยดีกว่าค่ะ
เอามาแล้วนะคะนี่นะคะ ก็ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะคะ ว่าเจ้าตัวนี้นะคะจะเป็นกลิ่นบลูเบอรี่ค่ะ
รายละเอียดกันเลยนะคะนี่ หน้าตาของเขานะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ เขานะคะจะเป็นสีรุ้งค่ะ และลายเส้นค่ะ จะมีลายเส้น2คนนะคะ เดี๋ยวเรามาไปบีบกันเลยดีกว่าค่ะ
ถึงช่วงบีบกันแล้วนะคะสโลว์มากเลยค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ที่มารีวิวเนี่ยเพราะว่ามีน้องๆขอมากันนะคะ แต่คือเขาบอกก่อนเลยว่าของหมดแล้วนะคะ หมดภายใน 1 ชั่วโมง ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ดีใจมากๆเลยน้องเวลเฟย์แบบ It go international แล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็บอกกันเลยนะคะว่ามันจะไม่มีแค่สีนี้สีเดียวแน่นอน คือเฟย์ก็ได้เปิดตัวสีใหม่ไปแล้วนะคะ เป็นสีรุ้งนะคะ ก็ตรงนี้เลย เปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะใน IG เนาะก็บอกก่อนเลยว่ามันไม่ได้มีแค่สีรุ้งและสีฟ้านะคะ มันมีอีกเยอะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย